วันนี้คนโก้มีงานนะทุกคน ก็มันเป็นงานบอลน่าจะเป็นการกุศลหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นงานบอลลีดอะไรของน้องอะ่ะ ที่จะมีพี่ก้องมี แน็กมีหลายๆคนที่ไปเตะ มีรถถังมีอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ไปเขาหล่อนะจ๊ะ อุ๊ย พี่เข้มไปคุมน้องเหรอ พี่เข้มไปคุยท่านเฮ้ยไปคุมธนดลเหรอ ไปดูลูกชาย อะไรยังไงเนี่ย พี่เข้มเป็นคนขับรถไปโอดิโอนะ แล้วพี่เข้มไปทำไมอะ โน อันนี้คือน้องเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์นะทุกคนของกาแฟโฉม รอเลย รอ F กันเลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง รอ F เลยค่ะ รอ F เลย เอาสิ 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 ผลิตเงินไม่ทันเลยทีเดียวเชียว แม่แม่ถึงขั้นแบบ คุมขมับเลยลูก ไม่ต้องกินต้องใช้กันแล้ว F ที่ลูกขายอย่างเดียวเลย ทุกคนดูเงินดิ ดูแล้วน่าจะประมาณ4 ล้านไหม ดูแล้วนะ ค่าตัวนะ ประมาณนั้นนะ อุ้ยขนลุกเลยเนาะ ไม่อยากเชื่อเลย ว่าเด็กแบบ จากที่ไม่มีอะไรกินเลยกับไปโอดิโอมาม่าจำได้ไหมตอนที่เขานั่งเล่นร้องเพลงกันแล้วดีดกีตาร์กันอยู่อะแล้วเขาเห็นกล้วยเขามองไปอะ แล้วปายบอกปายอยากกินน่ะ นึกถึงตอนนั้นเลยอะ บอกกล้วยใครวะเขานั่งเล่นกันอยู่สองคนอะกล้วยใครอะอะไรอย่างเงี้ยปายบอกอยากกินน่ะน่าอร่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเห็นตอนนั้นเราสงสารมากทุกคนแล้วมาถึงตอนนี้สิคะ เขาไปถึงไหนแล้วเราสิผู้สนับสนุน ผู้ผลักดันผู้อยู่เบื้องหลังถึงแม้อันจะน้อยนิด เรายังอยู่ที่เดิมจ้า เอาสิเขาเป็นมหาเศรษฐีแล้วเรายังอยู่ที่เดิมค่ะคุณขา ตายแล้ว แต่ยังไงเขาก็ยัง เป็นความสุขทางใจให้พวกเราได้เนาะ เป็นความสุขให้พวกเราให้แม่ๆหลายๆคนคนที่ป่วย แล้วก็หายคนที่ อีนี่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ส่วนไปโอดิโอน้องน่าจะไปซ้อมขับรถทุกคน นางไปซ้อมขับรถแหละเพราะว่าใกล้ใกล้วันที่จะไปแข่งไปอะไรอย่างเงี้ยน้องยิ่งจะซ้อมหนักอะไรอย่างเงี้ย เขาน่ารักเนาะน่ารักแบบใสๆอ่ะ ความน่ารักของนาง นี่เหรอ คนหล่อ เอาหล่อก็หล่อ
เอาลูกมา แนะนำอาหารวันนี้หน่อยลูก
เมื่อกี้ไปดูกันไปแล้ววันนี้อาหารจานด่วนนะฮะด่วนแต่จานอาหารยังไม่มานะครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ด่วนกระจานอ่ะ
ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนนี้ด้วยนะ
นี่เมื่อกี้คุยตัวนี้มาดูตัวนี้บ้าง
ถ่ายไปถ่ายไป
ท่านมีความสุขวันนี้อาหารของเราเยอะแยะมากมาย กินแบบ กินแบบกินทีละนิดข้าวทีละคำ เมื่อกี้เขาบอกมาแล้ว request ได้ข้าวนะครับ ข้าวของเราสุกทุกเม็ด ถ้าเม็ดไหนไม่สุกสามารถเปลี่ยนกลับมาได้นะครับ
สามารถเปลี่ยนเม็ดได้เดี๋ยวไป
เปลี่ยน เปลี่ยนกลับไปคืนออกมาก่อน แล้วพอออกมาแล้วมันก็สุกแล้วแล้วก็เข้าซ่อมใหม่ครับ
ทำไปได้กัน
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับ ภัตตาคารอาหารของเราในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับสู่ปายปาย Restaurant ครับ
โอ้โห จากปายเบลล่าเป็นปายปาย Restaurant เปลี่ยนชื่อแล้วน้องปายปายถามนิดนึงครับปกติเราทานข้าวเย็น
มาเดิน มาเดินตรงนี้นี่เดินตรงนี้นี่
ทางนี้เลยค่ะ ลอดอุโมงค์เลยค่ะ
อุโมงค์ไฟ signature ของไปใช่ไหมแม่
ใช่
มาทางนี้ครับ นี่คือลอดอุโมงค์นะครับ
มาลอดอุโมงค์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับพยายามค่ำคืนแบบนี้ต้องมีอุโมงค์ให้รอดลืมกันคืออะไรไม่
ไปไม่มีรถกลับ
ไม่มีรถแล้วเหรอ
แท็กซี่ยังมีไหม
อ้ายพี่เบนไลน์อ่ะ
พี่เบนไลน์ ก่อยางไปได้ไหม
ได้
ไปลูกซื้อบ้านเหรอเลขที่เท่าไหร่
ไม่รู้
เฮ้
ไม่รู้หรือไม่บอก
ไม่รู้แล้วไม่ตอบ
ไม่รู้จ้า
ปั๊มด้วยค่ะแวะปั๊มด้วยค่ะเคยเห็นที่ปั๊มน้ำมันไหม
มาเดิน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวลูกชิ้นที่เหลือแม่ขอห่อให้
เธอไม่แจกหมวกให้ลูกทัวร์
แจกอะไรนะ
แจกหมวกไงแล้วเธอก็ถือธง
ธงไม่มีวันนี้ธงไม่มี ไม่เหมือนตอนเราไปสิงคโปร์เลย สิงคโปร์มีธงนะ
เออใช่ไหมที่เธอไปรับ FC ที่สนามบิน
ใช่
เดี๋ยวเธอไปสิงคโปร์เดี๋ยวเราไปรอรับ
เราไปไกลๆเลยไปแบบ สิงคโปร์ที่เขาไปนั่งเรือ
อ๋อ
อร่อยมากนะครับอาหารร้านนี้ ดูกัน
เมนูอะไรอร่อยสุด
แกงเปลือก
ใช่ไหมเอออันไหน
น้ำพริกอร่อยสุด
คือผักอันไหนคือผักขยงไม่รู้จัก
กินแล้วทำไมไม่รู้สึก
ลองดมดูมันจะมีกลิ่นหอมๆ
แต่มันไม่มีเป็นตัวผักเหมือนเห็ดเหมือนหน่อไม้อะไร
ไม่มันเป็นใบแล้วคราวนี้ถ้าสมมติแกงเปิดมันต้มนานไง
อ๋อ
มันเปื่อยไปหมดแล้วมันกลายเป็นแกงเลอะเทอะไหม แกงเปิดต้มนานกลายเป็นแกงเลอะเทอะไหม
อุ้ย ไม่น่านะไม่น่าแต่ไม่น่าเล่น
ก็ใช่สิไม่ใช่
ร้านนั้นใช้เห็ดเผาะไหม
เหรอฟ้าเดิน มา
คิดเยอะ เครียดเป็นหนี้เลยเนี่ย
พวกหนูจะหาเงินมาให้ โอ๊ยเดี๋ยวช่วยผ่อน
นุ๊ก
สู้ๆนะพี่นุ๊ก
เลขบ้านนุ๊กเลขบ้านเลขอะไร
ไม่บอก
นุ๊กจะซื้อหวยวันนี้
พี่ถูกนุ๊กก็ได้ตังค์นะ
นุ๊กจะซื้อหวยวันนี้
วันนี้กลับบ้านนะ
หวยลาววันนี้
ไม่ออก
วันนี้ไง
เลขบ้านก็คือไม่บอก ไอ้น้อง
วันนี้หวยลาวดิ
มาเชียร์นุ๊ก
คุณคือเมนของ
ลูกใส่ผมให้ดูหน่อย
เมน รักใส่ผมให้ดูหน่อย
โก้ใส่ผมให้ดูหน่อย
ผมให้ดูหน่อย เอาจุ๊บให้มั่งสิ
แล้วก็พอ เขาให้เข้ามาในสนามเลยเหรอ
ใช่เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมได้ เล่นเกมเล่นเกมใช่
เอาแล้วสนามแข่งแล้ว
ไปได้ไปได้ ให้ไปเคลียร์ข้างสนามดูได้จนจบเลย
ก็เจ็บแข่งกัน ลองดูดิลองดูดิ
ไม่เอาไม่เอา
เจ็บ
เป็นไง
ยอมเจ็บเพราะรัก
ดาวออกดาวออกเลยตอนนี้
ไม่เจ็บหรอก มันหัวโนแล้วไม่รู้
แต่โดนไม่น่ารัก
ไอโฟนล่วงเลยเห็นไหม
รอถ่ายรูปตอนกลับด้วยนะ อุ้ยเวียนหัวเลย ลูกพี่เวียนหัวเลย
ไปอยากได้คอนโดเราอยากได้บ้าน แล้วอยากซื้อต้องซื้อน้ำกัน
แม่มึง ธนดลมันโก้จริง
ไปอยากได้คอนโดเราอยากได้บ้าน แล้วอยากซื้อต้องซื้อ